บ้านในรอบ เกือบสองเดือน ผู้ใดโทรมาหาฉันอีกแต่ละมือแต่ละเว้นมีแต่คนโทรมาโทรมาอยู่แต่เงิน ดีใจมากเขาบอกดีใจมากขอบคุณครับ ดีใจเรื่องอะไรเพราะวันนี้วันนี้แบบว่ามีงานคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอยู่ที่สกลนคร สกลนครครับพี่น้องก็เลยว่าไหลสดอยู่บ้านจักน้อยจะดีจักหน่อยมาเปิดแอร์มันเฟอร์นิเจอร์เขาบ้านเด็ก แต่เนี่ยมาอยู่อันเฟอร์นิเจอร์ไม่ถึงไม่ครบเจ็ดเดือนเลยไม่ถึงเจ็ดเดือนเลย มาอยู่บ้านมาตั้งเจ็ดเดือนนะพี่น้อง เนี่ยหลังในสามมาตั้งเจ็ดเดือนเลยไม่ถึงแปดเดือน มันจะครบปีตอนเดือน เดือนกรกฎากรกฎาสิครบปีพอดีเพราะว่าบ้านหลังนี้มันขึ้นตอนกรกฎาพี่น้องขึ้นวิชีตอนกรกฎา อืม นาริตะโตเกียวก็ ไปหนองคายเมื่อเช้าก็เห็น เห็นนั่น คือแบบว่า เพื่อนอันมีอันดับมงดามาอย่างกันน้องก็เรียกว่า ที่มาแอบฟังว่า คือเมื่อคืนมาน่ะ ก็คุยกับป้าแจ๋วอยู่ตอนตีห้าแต่ว่าข่อยส่งความแบบว่าเดี๋ยวมือสิไปรับลูกเด้อเออบานเนียนข่อยบ่ได้อ่านแชทเพื่อนข่อยก็ข่อยก็รับตื่นมาเห็นแต่เพื่อนบ้าน ไปอันหนองคายข่อยก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าบอกเรื่องไปหนองคายเพิ่นเพิ่นบอกอยู่โดนแล้วเพิ่นจะไปอยู่โดนแล้ว ไม่ใช่เพิ่งพูดหรอกเออเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะไปอยู่นานแล้วเขามีโครงการอยู่แล้วน่ะนะ อืม มีโครงการอยู่แล้ว บ้านสวยมาก สวยกับสร้างพี่น้อง บ่ค่อยได้อยู่ <laughs> มีแต่ไปร้อนน้ำรถสร้างบ้านไว้ให้บ้านอยู่อยู่เองอยู่กันเองเจ้ามาถึงมือครับกับพี่ท่าน ไม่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  เพื่อนน่ะจะไปอยู่แล้วจะไปดราม่าเพื่อนเด้อเพื่อนจะไปอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความว่าข่อยก็บ่รู้ว่าเขาจะไปมื้อนี้เนาะข่อยก็มาตามภาษาข่อย ตามภาษาพี่บ้าพี่บ้าเต้นหน้าเต้นหลัง ข่อยก็บ่รู้เรื่องอย่างนั้นพี่น้องข่อยก็นอนเมื่อคืนเนี่ยคลิปที่ลงไปนั่นได้ลบออกซ้ำเนาะแคปชั่นผิด ได้ลงใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ผิดย่างบ่บิวท่าน ว่าผิดได้ล่ะ สำหรับผมอ่ะไม่มีหรอกยามนั่นยามนี้น่ะเลิกที่ดีเป็นเลิกที่ ที่เราพร้อม เลิกที่ดีน่ะศาสนาพุทธน่ะมันบ่มีดอกเลิกนั่นเลิกนี่น่ะนะมีแต่พามันพาเฮ็ดไปตามป้าลงไปเราก็ทำตามเฮียตามคลองแต่ว่าสำหรับข่อยบ่มีอย่างหรอกพี่น้องคือ
เดี๋ยววันเนี้ย
วันที่พร้อมคือวันที่เรามีเงินที่จะสร้างวันที่พร้อมเข้าอยู่วันที่เรามีเฟอร์นิเจอร์นอนนั่นแหละคือวันที่ดีนั่นแหละคือวันที่ดีครับ
เราเราแยกเป็น ในในกรณีนี้เขาโอเคในกรณีนี้ผมก็
พ่อบิ๊กมาเอาขวดนม
ไม่ให้นะอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็
ขวดนมอยู่ใส่
ไม่ไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจ
อืม ลืมไว้อยู่บริษัทเมื่อวานค่ะสันอ๋อ อยู่ส้มโอ
มันจะออกได้ประมาณ
เมื่อวานนี้ไปไลฟ์สดส้มโอแล้วก็ ลืมขวดนมน้องนาริตะ
สัญญาน่าจะเป็น
นอนเต็มอิ่มไหมลูกเต็มอิ่มอยู่ครับนอนตีห้าตื่นเที่ยงอยู่
ในกรณี เขา
อันนี้คือเต็มอิ่มสุดแล้ว ถ้าวันไหนนอนไม่เต็มอิ่มก็จะเป็นก็จะประมาณว่า กสิประมาณว่า นอน ตีห้าตื่นสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อิ่ม ต้องกินข้าวแทนละ ใช่ค่ะวันที่ดีคือวันที่พร้อมแมนครับ อันแม่แซ่ไม่ใส่นี่ งานเมื่อคืนใช่ครับเดี๋ยวจะพาไป เอฟ ซี อยู่ งานเมื่อคืนสนุกมากเมื่อคืนนี้เปิดตัวแดนเซอร์ใหม่เป็นไงบ้างรีวิวหน่อยเร็ว รีวิวเนี่ยพอดีว่ามาเอาเสื้อผ้านะพี่น้องจะมาเอาเสื้อผ้า จะมาเอาเสื้อผ้าด้วยนะครับ เสื้อผ้าแบบเข้าการแสดง พี่เดียว มาดูเสื้อช่วยหน่อยเร็ว ที่เราจะไปใส่แบบ